สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จสุปุสุกนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้ทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จมีคิวทำการแสดงที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมกำลังจะเดินทางครับผม มีคิวแสดงในเวลาบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นครับ เตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางครับพี่น้องรถแห่เดินทางล่วงหน้าไปแล้วเดี๋ยวทีมงานเดินทางโดยรถตู้ครับ น้องมวยก็มาแล้วครับพี่น้องมวยเก๊กห้วยมาแล้วครับมวยเก๊กห้วยน้องมวยเก๊กห้วยสวัสดีจ้า เศร้าเก๊กห้วยไปก่อน
เอาแล้ว
เศร้าแล้วมันวะ
ก็ดูหน่อยดิ
อ่ะเงินอะไรนะวะ
อะไรบ่ เบิดเนื้อเบิดตัวแล้วอยู่นี่
สีแดงวะพี่สีแดงสีเทาวะพี่เลยวะโอ้ยพี่น้องมาแต่เลียดตนเด้อสัว
เหลือสำนี่แหละ
เออสองร้อยสามร้อยมา
อยู่ให้อยู่ให้ฮอดอันนี้
เออเดี๋ยวมันก็ได้ดอก จักแต่ย่ำไหนท่านละ
เดี๋ยวก็เบิกกับอาจารย์โอนละ
เอาหัวหน้านักดนตรีนะครับว่าเป็นหัวหน้านักร้อง
สร้าง เบิกได้คือเก่า
เอาว่ากันไป
เบิกทั้งคืน โอ้ยมันนี่นั่งรถตู้แล้วพี่น้องน้ำมันเบิด
รถตู้อีหลาเด้รถตะรถตู้อีหลาน้อย คันเก่าที่น้องอูเองเคยใส่ครับ คันนี้ครับ ไปก่อนอื่น ไปอัปเดตงานก่อสร้างกันเลยก่อนออกเดินทาง จากน้ำน้อยโซเลียกับปลมอย่างเนาะเดี๋ยวไปถามมันกันนะ สวัสดีครับอาจารย์จุงกระจุงกระฮัลโหลสวัสดีครับ โซเร่รายการ
อ่าโครงการปลูกบักแตงปลูกต้นตาล
ไอ้อีกแล้วเอาอีกแล้วโครงการพันล้านอีกแล้ว พันล้านอีกแล้ว
โอ้ยบ่มีแนวเล่นบ่มีมุกเล่นแล้วพุ่นๆไปพุ่นไป
โอ้ยเรียนจังน้อยแน่จังน้อยแน่แวะ
บ่มีแนวเล่นแล้วจะไปไสทางนี้แต่งตัวรอแท้
ไปสมเด็จครับสมเด็จสมเด็จนี่สมเด็จแอบบ่ายสอง
บ่
บ้านหยัง
ป่านยังบุ จำซื้อไว้เลย
ไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียวมึงต้องมึงในคิวกัน
มีค่าไปกับไปตัวมีแต่มีงานกับไปว่าแต่มีเวียกมีงานบ่ได้หยุดได้หย่อนเลยบ่นี่
ครับ แง น
ช่างช่างเอ่อกรุงโรมจะกลับบ้านแล้วเด้อนี่มีมีฝากไปว่า
เนี่ย อีไปใช้อ
จะกีลับบ้านแล้ว
ก
อยู่แล้วเอาก็จะไปหาเมียแต่เนาะ
ก็อยู่เมื่อไหร่เถอะ
เมื่อไว้ตัว
อัน
คิดทอนเมียเถอะ
รจนาถ่ายอยู่ไหม คิดฮอดรจนามาโดนแล้วมาก่อสร้าง
เท่างอออก เท่างอออกจากบ้านจากเมืองมาโดนแล้วเถอะ
แม่นแม่นก็เลยอยากเบิ่ง
อยู่แล้วบ้านผมเหรอสมเด็จ
ได้ปลาได้หยัง
ใกล้ยืนวะใกล้กันยืนวะ
เอาบ่ไว้นั่นบ่
แม่น
คือมันหย่อนหย่อนมาหากันเถอะ
จากสมเด็จบ้านผมก็
หรือว่าไปน้ำกันโหลดให้มันแล้วซะ
สิบเอ็ดโล
อ๋อไปต่อปะ
โอ้มันตามปานนั้นตัวนี้
จากสมเด็จมาบ้าน
ไปต่อ กุญแจอยู่นำบอส
เมื่อไรขึ้นหลังคาลูก
อืม
ไปไปเบิ่งเครื่องคืบหน้าคืบหลัง
ไป ไปไปตัวพี่ทิศเตอร์พาไปตัวยางน้ำหนานี่ ให้เขาได้เห็นได้ไอ้อำนวยไหม
นี่มามาเบิ่งนี่ มาเบิ่งไหมมองไหมนี่ไหมมาเบิ่งมองไหม
อันใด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 ครับพาไปเบิ่งได้พาไปเบิ่งได้
โครงการ
โครงการอะไรเอ่ย
โครงการใหม่เกิดขึ้น
การปลูกบักอื้อบ้าน
ไอ้เรื่องบักแตงบักบัวบักเน่า
มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิว
อันนี้เป็นโครงการเร่งรัดพัฒนาชนบท
โอ้เห็นแล้วมึงมันตีนี่
แม้นวันเดียวไม่ถึงวัน
ป้าดตัว
ย่ามันแรงนี่เสือ มันคือว่า
แดดส่องตีจังได
บ้านโมเดิร์นมันก็จังว่าเนาะ คือมันก็ได้สวยงามอยู่แต่ว่ามันมันบ่ได้การใช้งานจริงมันบ่ได้
ครับ
คือเวลาหน้าฝนมาน้ำ
ฝนสาด
ฝนสาดมาเข้าประตู
แล้วกระแดดลงน้ำบ่
เห็นบ่ล่ะ
แรงแรงแดดลงบ่
เพราะยามมื้อเช้าแดดมาอีกแดดมันเลี่ยอยู่แถวนี้แหละ
อืม อืม
ประตูก็พังมาแล้วตอนนี้บ่ทันถึงปีอยู่
อ๋อ
พังแล้ว
ก็เลยต้อง
เทั้งแดดเทั้งฝนก็ใช่ค่ามันก็มัน ยามฝนตกมามันก็บ่ได้ลอยไปพุ่นเด้มันสิลอยมานี่เด้
คือว่าแล้วมันซ้ำนั่นเนาะ แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันก็เย็นดีเด้อหม้องนี้เนาะมันก็แดดมาส่อง
เย็นบ่ทันเย็นเนี่ยมันยังสวยๆอยู่เด้มันเที่ยง
ครับ ตัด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 เนี่ย
เตเด็ด อันนี้โดยช่างลมนะครับทำแบบว่ามีมีอะไรก็ทำ
อืม โอ้ช่างจากประเทศอิตาลีได้ตัวนี้
แป๊บเดียวเพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะเอาล่ะคือมันบ่งามก็บ่เป็นหยังว่าแต่ขอให้มันใช้งานได้จริงเห็นบ่ล่ะ
กรุงโรม อืมโถ โอ้มันบ่ได้เอาไปโชว์เนาะอยู่ข้างหลังบ้านเนาะ
อันนี้ก็เป็นนันทนาการจากอ่าเจ๊ อ่า
พี่เล็ก
เจ๊เล็ก
อ๋อจัดให้เจ๊เล็กจัดให้อ๋อ
เนี่ยทำพิเศษให้ โดยไม่มีไม่มีค่าใช้จ่าย
เอาผมคือว่าได้นั่นวะ
นะ
ผมคือว่าได้นั่นวะ
จังหวะเจ้า
เอาพิเศษไหม
เจ้าก็ได้พิเศษเจ้าก็ไป
ผมผมเนี่ยเป็นผู้โปรโมทผมโฆษณาให้ดิ
โปรโมทโอ้ แม่น
เอาทีมงานหจกเกื้อกูลดิ
เจ้าก็ต้องไปขอน้ำเจ๊เล็ก
เออผมโฆษณาให้ดิ
ขอเป็นเป็นที่ยังเป็นอ่ะกิฟโบโช
กิฟกิฟเซตกิฟเชอร์เหรอ
หรือว่า อ่าของสมนำหน้าคุณอะไรก็
สมน้ำหน้าค
ที่ช่วยโปรเออสมนาคุณนั่นแหละ
ุณ
บันนี้มันโล่งเลยบันนี้ตีกันไม่ได้
ครับแม่นโอ้ยตะกี้โอ้ยวายงูเหี่ยวเขี้ยวขอนนอเป็นตาย่านให้
อืมตอนนี้หมาเขาอย่างเดียว
อืม
เอาห้างดอก ก็เลยได้ นี่แหละเย็นขึ้นจักน้อยไปนี่
อืม เดี๋ยวเราต้องลองเพลงพี่เล็กเอ่อถ้าได้ยินในคลิปแล้วอย่าลืม
ก็ได้นั่ง คลิปสมนามสมนำหน้าคุณให้เราเนี่ยจักบาทเนี่ย
ของขวัญให้ผมนำด้วยเด้อ เนาะของขวัญปีใหม่เนาะโปรโมทให้ทีมงานหจกเกื้อกูลไหมทีมงานมาตรฐานไหม
ขอบคุณเจ๊เล็กมานานาณที่นี้ที่โน้นด้วย
ผ่านช่องอาจารย์โอ หยอกหยอกหยอก ได้ก็ดีเอา ขอบคุณพี่เล็กครับทีมงานมาตรฐาน
อ่าโครงการแล้วก็เหมามาแล้วตอนนี้คือกระจกเรียบร้อยแล้ว
นี่พี่น้องเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับกระจกยังใส่เรียบร้อยแล้ว
มันกับเบิ้งดีขึ้นเด้บัดนี้มันงามเด้บัดนี้
แมนงามครับงามงามดูดีขึ้น
งามกว่าศาลาวัดอีกไป
แมน
แม่นว่าเจ้าว่า
เว้ยก็งามก่อนแล้วเนาะ
สี่ขีดนี่เห็นปะ
หืม
มีกระจกมีสี่ขีดอันนั้นมีสามขีด คอยว่า
แต่สองขีดนี่เกมมั้
คอยว่าเจ๊เล็ก กระเทินให้คือว่าท่าสีสมให้มันคือเฮียนผมโลดไปซั่น
<laughs>
เจ๊เล็กบ่ได้บ่ได้บ่ยอมเลยเพิ่นแบบบ่ยอมเพิ่นแบบส่ายหัวเลยบ่เอา
อืม ว่าเอาแบบนี้ว่าอยากให้คือกันดิ
บ่เอาแบบนี้มันบ่คือกันมันบ่แม่นสไตล์โมเดิร์นเพิ่นน่ะนะเพิ่นเพิ่นบ่เอาแบบนี้แหม
เอ อ อื
อันนั้นยายไข่แล้วท่าให้ได้นั่นน่ะ
ม ว่า
ก็เพิ่นต้องการแบบนี้คือมันโมเดิร์นมันจะทื่อๆมันสีมันเดียวกันมันก็ไม่ใช่
เออแน่นอนเหรอ อืม
เห็นไหมล่ะพื้นตรงนั้นก็ไม่ทาให้ตั้งแต่แรกก็มามาสั่งสอสั่งให้ทาอีก จังสิได้เป็นโมเดิร์น
อืม ครับ
ทีแรกบอกไม่เอาจะเอาสีนี้นะเอาสรุปว่าไผเป็นคนจ่ายว่าถ้าเกิดสอสั่งให้จ่ายสีส้มนี่เพิ่นสิบ่ยอมนี่เพิ่นว่า
นี่ก็ <laughs> แข็งละ
แม่สุดยอดเลยแกบ่ยอมแต่แกบอกมันไม่งามนะ
ไปเข้าเข้าไปเบิ่ง เออ
แกว่าสีนี่มันงามเอ้ยมันก็งามของเพิ่นน่ะล่ะ
อืม ตกลงตกลงเฮ็ดตามใจ
เต็มใจตามใจตามใจผู้รับเหมา
เจ้าบ้านหรือว่าตามใจผู้รับเหมา <laughs> เอาบอกกันไปน้ำแง่กันไปน้ำไปน้ำว่าน้ำหัวมวนหยอกกันไป
อืม ตามใจผู้รับเหมา
แซวกันเล่น แหละอยู่ร่วมกันโดนจนสนิทกันแล้วก็เลยหยอกกันได้เนาะ
จนมาตบหัวกันได้พุ่นแล้ว
อืม
วันนี้ย่างมานี่คิดว่ามันอันนี้นี่คือผู้คนตึ้มฮะ
ตึม <laughs> ตึม
ปล่อยว่ามันยังโล่งโล่งหมู่บ้านยังโล่งอยู่เด้
โอ้โหแต่ว่ามันกระจกมันก็สีขุ่นจังน้อยอยู่มันบ่ได้ใสพอปานใดดอก
มื้อนี้คือบ่โล่ง โอ้ยคนที่สิตาบ่ดีอันพวกอันพ่อพ่อพญาแม่พญามากก็สิได้ <laughs> สิมาเข้าซ้อมแล้ว
<laughs> ตึมเลย
ใช้ละใช้ละทั้งเขาใช้ละทั้งเขาตึ้มเลยแตก
คิดว่าคนเปิดประตูเออเปิดเปิดไว้ติ
ว่ามันกระจกแตกได้หัวแตกเพราะว่ากระจกมันหนาอยู่
อืม ครับ
หลายหลายหุ่นดอกความหนามันนะ เห็นไหมตอนแรกเรามาสงสัยไปตรงนี้ว่าธรณีมันไม่มีธรณีประตูมันจะวางรางอะไรยังไง ตอนนี้ก็โอเคจบแล้ว
อืม
ประตูนี้มันคือมันมันมันเป็นล็อกอยู่ข้างบน ไม่ต้องมีร่างคือจัง
ครับ
ไม่ต้องมีร่างคือรถไฟ
หอล่างอยู่ข้างบน
ร่างอยู่ข้างบน ก็ตั้งแต่ทำมาก็เพิ่งเห็นตัวนี้แหละ ใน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 บ้านเฮาเด็ก ในองค์กรเฮา แต่ที่อื่นไม่รู้แต่ว่าไม่เห็นรางตรงนี้
อืม
นี่ก็ดีดีอย่างหนึ่งปัดกวาดง่ายเนาะใช่ไหมล่ะปัดกวาดเข้ามา
ครับแม่นมันก็กวาดกวาดออกง่ายมันบ่ติดมันบ่มากองอยู่นะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไปได้
ถ้า ถ้าตรงนี้ฝนไม่สาดก็โอเคน้ำไม่เข้า
ครับก็ต้องมารอเบิ่งกัน อีกเที่ยหนึ่งต้องว่าเบิ่งหน้างานจริงว่ามันสิเป็นจั่งใด
นะ ดอกได้ดอกแต่นี่มันใสเกินไปสำหรับไม่เหมาะสำหรับพ่อพญาแม่พญา
ครับ อืม อาจารย์เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งทางเทิงครับแป๊บนึง
ไปเบิ้งใสเอง
ปูกระเบื้องเด้
ไปเบิ้งขบวนก่อน
ครับไป
รู้แล้วบ่ เอาที่งานถึงไงจะไม่ยากมันทั้งบ่
ว่าละขึ้น ทดลองคักแล้ว
เป็นหนูลองยา
อืม
มันมันเป็นแบบจุ๊บๆนะ
นี่ครับงานปูกระเบื้องใกล้แล้วแล้วเลย
มันติดต่อให้บ่ล่ะต้องเก็บของ
เล็กน้อยเดียวน้อยเดียว
เอาอย่าไปเหยียบเพิ่นบ่ทันได้แล้ว
ตัวอย่างตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้ไม่ยังเราเราจะปูไหม
เดี๋ยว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 
มันสิยวบยวบเพิ่นสิว่าเฮาอันเพิ่นเป็นว่าอาจารย์โอขึ้นไปแล้วมันก็เลยบ่ทอ
อีพ่อ ปิดเพลงให้ผมก่อนนะ ปิดเพลงให้ผมก่อนนะ เพลงเพลงอยู่โทรศัพท์ไหมครับ
แรกแรกแต่สิหยุดให้จักข้าวนี่
แลกมันมีลิขสิทธิ์บางเทีย
บ่ หยุดแป๊บนึง
เออโอเค มันสิเข้าโทรศัพท์คันเข้าโทรศัพท์มันสิเสียผลประโยชน์
แล้วมันยุบได้น่ะอาจารย์โอ
บ่ยุบดอก เฮ้ยอันนี้ปูตั้งมือแรกพุ่นเนาะ
ไหลไปทางใดเนี่ย
ทางนี้ปูตั้งมือแรกพุ่น
น้ำไหลไปทางใด ลงพุ่น
เช็คระดับอยืนบ่พ่อ อืม ไหลลงข้างหลังเนาะ สำหรับทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเอาเอาท้ายเบื้องต้นให้เบิ่งอธิบายให้ฟังก็คือห้องซ้อมดนตรีก็ ช่วงนี้จะเป็นงานฉาบครับงานฉาบส่วนใหญ่
ไม่เล่น
อ่าแล้วกับ งานเอ่อห้องซ้อมห้องพักแดนเซอร์ก็มุ่งเรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปก็จะเป็นงานก่อครับพี่น้อง
ตกมาใส่
อืมโอเค อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเบื้องต้นเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้เดินทาง ไปทำการแสดงอยู่อำเภอสมเด็จครับผม อืมประมาณนี้ครับ
ที่น้ำใส่สุด
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องเดี๋ยวมีหยังอัปเดตกะสิอัปเดตสู่พี่สู่น้องรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ